นี่ทุกท่านช่วยกันกด Like กด Subscribe กันหน่อยได้ไหมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมในคลิปต่อๆไปนะ ถ้าเป็นไม่ได้ก็ช่วยกดแชร์ด้วยนะเพื่อที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักช่องนี้ของผมกันอีกมากขึ้นนะนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่กด Subscribe จนมาถึงทุกวันนี้นะอ่ะสำหรับคนที่ยังไม่กด Subscribe เนี่ยก็ช่วยกันกดกันคนละทีหน่อยก็แล้วกันเนาะถือว่าเป็นกำลังใจให้กับตัวผมในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันเนาะเอาละเราไปดูคลิปนี้กันได้เลย หายท่านด้วยอยู่ผม Samegi navin ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Honkai Star Rail กันเช่นเคย อ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันใน patch ครึ่งหลังของ สามจุดสอง กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่ะ ซึ่ง patch ครึ่งหลังของ สามจุดสอง เนี่ยก็ได้มีทางฝั่งของตัวละครอย่าง Anaxa เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ กว่าคลิปนี้จะลงเนี่ยก็คงใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยเนาะ ก็นั่นแหละ <laughs> ถ้าท่านผู้ชมที่สังเกตดีๆเนี่ยผมเนี่ยก็จะสังเกตได้ว่าช่วงนี้เนี่ยเราจะลงสัปดาห์ละคลิปเนาะ เพราะว่าเพื่อที่จะให้ว่าผมได้เบาสมองแล้วก็ได้ผ่อนคลายได้พักผ่อนอะไรพวกนี้บ้างก็ขอลงเป็นสัปดาห์ละคลิปแล้วกันเนาะ ถ้าเป็นคลิปของเกมของ HoYoverse เนี่ย อ่า ผมขอลงเป็นสัปดาห์ละคลิปก็แล้วกันนะเนาะ แต่ถ้าเป็นคลิปของเกมอื่นๆอะไรพวกนี้เนี่ยผมจะทำเป็นสัปดาห์ละสองคลิปก็แล้วกัน อ่า เอาว่าก็เป็นประมาณนี้เนาะ ก็ปรับเปลี่ยนตารางการอัดคลิปแล้วก็การตัดต่อนิดหน่อย อ่าว่าก็เป็นประมาณนี้เนาะ อ่ะ ก็ตามอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปนะ ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตหรือว่า live stream patch ที่ผ่านมาก็ได้เห็นกันแล้วว่ามีพวกตัวละครตัวใหม่ที่ได้รับการเพิ่มเข้ามาใน patch หน้านะ อ่ะ รวมถึงตัวละคร collab อย่างเฟดด้วย อ่ะ ก็จะเป็นทางฝั่งของเซเบอร์แล้วก็ทางฝั่งของตัวอาร์เชอร์เนาะ อ่ะ ซึ่งเราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่าทางฝั่งของตัวเซเบอร์และตัวอาร์เชอร์เนี่ย gameplay ของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงกันเนาะ แล้วก็ตู้กาชาของเขาด้วย อ่ะ เอาว่าก็เป็นประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ อ่ะท่านผู้ชมก็น่าจะเห็น patch live นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วที่ผ่านมาเนาะ ก็จะเป็นทางฝั่งของตัวไฮยาซินแล้วก็ทางฝั่งของไซเฟอร์ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ อ่ะ โอเค ซึ่งผมก็ไม่มีอะไรพูดมากแล้ว ก็พูดเกินมาในระดับหนึ่งแล้ว <laughs> อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปทางฝั่งของห้อง test ตัว Anaxa เลยดีกว่าว่า gameplay ของแกเนี่ยเป็นยังไงกันแน่นะ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันในห้อง test ทางฝั่งของตัวละครอย่าง Anaxa นะสำหรับตัว Anaxa ก็จะเป็นตัวละครปัญญา แล้วก็เป็นธาตุลมด้วยเนาะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ไม่มีอะไรมากครับ มันคือ Silver Wolf of Gate แหละ อ่า ซึ่งก็ <laughs> มันไม่มีอะไรมากเลย คือมันคือ Silver Wolf ที่สามารถแปะธาตุได้แม่งครบทุกธาตุแล้วก็แปะเป็นหมูด้วย อ่า แล้วก็ skill เทคนิคของแกก็จะเป็นประมาณนี้
私は体が弱い。
อ่าก็จะทำให้ศัตรูผวา
戦闘になったら前に出てください。
อ่า ก็ อ่ะ เริ่มเลยดีกว่า ซึ่งการเล่นของแกก็ไม่มีอะไรมากฮะ มันเป็นตัวละครหนึ่งที่เล่นง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายมาก <laughs> อ่า ซึ่งตัวละครอย่าง Anaxa ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่เป็นหนึ่งตัวละครที่แทบจะ
もう一度見る価値はありますね。
quality of life เลย อ่า พูดตรงๆเลย อ่า ซึ่ง ulti ของ Anaxa ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ
見よ、
อ่า ก็จะเป็นการโจมตีแบบหมู่
舞台の幕開けをこの神業で
แล้วก็จะสามารถแปะธาตุให้กับฝั่งตรงข้ามได้แบบทุกธาตุเลย
万物を再構築しましょう。
อ่า ท่านผู้ชมสังเกตดีเนี่ยแม่งได้ทุกธาตุเลย อ่าแล้วก็จะสังเกตว่าเหมือนศัตรูตอนเนี้ยเหมือนมันจะติดชะงักอะไรอย่างบางอย่างเนาะอ่าซึ่งมันก็เป็นผลกระทบจาก ulti ของตัวอนาซานะฮะอ่าซึ่งไอ้ผลกระทบนี้มันก็จะชื่อว่าเอ่อระเหิด ซึ่งไอ้ระเหิดเนี่ยมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยโดนแปะธาตุอ่าโดนแปะธาตุครบทุกธาตุแล้วก็ไม่สามารถเอ่อ action อะไรได้อ่าประมาณนี้นี่คือความสามารถของอนาซาเนาะก็คือแปะธาตุอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างแล้วก็คือถ้าศัตรูเนี่ยติด debuff ที่ชื่อว่าเผยแก่นแท้เนี่ยตัวอนาซาเนี่ยก็จะสามารถโจมตีแรงขึ้น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตัวนาซาเนี่ยก็จะทำการโจมตีเพิ่มเติมด้วย ก็คือเอาง่ายคือจะทำการโจมตีต่อเนื่องแหละอ่ะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้สำหรับตัวอนาซาก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ Quality of Life เอาว่า
狂うがいい。
ถ้าใครอยากเล่นทีมแบบว่าที่มันเล่นง่ายๆ ก็คือเปิดเถอะอนาซา
この神業で
ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่เล่นง่ายไม่มีอะไรมากฮะ
万物を再構築しましょう。
คือ mechanic ของตัวนาซามันเป็นหนึ่งตัวละครที่เล่นง่ายแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรมาก
捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
เออเพราะว่าการมาของแกมันมาเพื่อแปะธาตุถามว่าสร้าง damage ได้จัดจ้านไหมมันก็สร้าง damage ได้ดีอยู่ในระดับหนึ่งอ่า
おや、捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
ก็ขึ้นอยู่กับการบิวของแต่ละคนด้วยเนาะ
答えはないんだから。
อ่า ก็ต้องบอกตามตรงเลยว่าตัวนาซาเป็นหนึ่งตัวละครที่ mechanic ค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายมาก
開けごま崩れちゃえ。
พอๆกับ Silver Wolf เลยแต่ นั่นแหละ
やるじゃん。
การมาของอนาซาครั้งนี้ก็ทำให้เอ่อทางฝั่งของตัว Silver Wolf ค่อนข้างที่จะตกงานไปเยอะอยู่พอสมควรนะเราก็ต้องรอดูpatch
魂を狙いにこの神 業で万物を再構築しましょう。
หน้ากันทีเนี่ยว่าเขาจะมีการ buff ตัวละคร Silver Wolf เป็นยังไงกันแน่เนาะ อ่า
亡者再臨。
ก็การมาของอนาซาก็ค่อนข้างที่จะ quality of life จริงๆเพราะว่าเล่นแปะธาตุได้หมดขนาดนี้และแถมยังแปะหมู่แล้วก็แปะสถานะที่มัน
まだ立 ち上 がりますか。捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
ไม่มีอยู่ในหมวดหมู่ธาตุเลยเนาะ อ่า ซึ่งถ้าเป็นสถานะแช่แข็งเนี่ยศัตรูตัวนั้นมันก็จะติดแบบแช่แข็งเลยใช่ไหมแต่ของอนาซาเนี่ยมันจะเป็นสถานะที่มันเป็นแช่แข็งแบบใหม่ก็คือเป็นล็อกตัวเอาง่าย
思考を広げ。
ก็คือมันจะเป็นล็อกตัวที่ว่าศัตรูไม่สามารถเร่ง action หรือทำอะไรได้เลย แล้วก็ไม่สามารถลบล้างได้ด้วย อ่ะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้สำหรับตัวอนาซาอ่ะเอาว่าเดี๋ยวเราพูดถึงข้อดีข้อเสียของตัวอนาซากันหน่อยดีกว่าเนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อดีกันหน่อยดีกว่านะสำหรับข้อดีผมมองว่าค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรนะ อ่ะสำหรับข้อดีของตัวนาซาเนี่ยอนาซาสามารถแปะธาตุได้ฮะ อ่า ซึ่งแปะธาตุได้ค่อนข้างที่จะเยอะสัสๆอยู่พอสมควร ต้องขอพูดคำนี้เลยกันนะเยอะสัสๆมันมีตัวละครตัวไหนที่มันแปะธาตุได้บ้าขนาดนี้แล้ว เออ คือมันสามารถแปะธาตุผ่านตัว ulti ได้ แล้วก็แปะธาตุสามารถจากการการกด skill ต่อสู้ได้ คือมันเป็นตัวละครที่แม่งจะเวอร์ไปไหน เออ แล้วก็แถมตัวนาซาก็เป็นหนึ่งตัวละครที่เป็นผาดปัญญา แล้วก็สามารถโจมตีหมู่ได้ด้วยเนาะ ซึ่งก็ต้องบอกตามตรงเลยว่าโจมตีหมู่ได้แล้วก็แปะธาตุได้ทั้งทีมเนี่ยแม่งโคตรจะเวอร์เลย อ่ะบอกตามตรงเลยนาซาก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ถ้าใครอยากเปิดเนี่ยก็เปิดเถอะฮะ มันคุ้มค่าจริง เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ quality of life จริงๆอ่าผมไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วมันมัน quality of life จริงๆอ่ะ เออคือมันดีจริงๆอ่ะ อ่าเนี่ยนี่ก็คือข้อดีที่ผมจะพูดนะ อ่ะเดี๋ยวจะมีอะไรเพิ่มอีกไหมครับสำหรับข้อดี ซึ่งเอาว่าก็เป็นประมาณนี้เนี่ยนะสำหรับข้อดีทั้งหมดนะ ก็โดยรวมแล้วข้อดีมันมันค่อนข้างที่จะดีมากอยู่พอสมควรนะ อ่าในมุมมองของผมนะ เนื่องจากที่ว่าตัวอนาซาเนี่ยเขาสามารถแปะธาตุได้ทั้งทีม แล้วก็โจมตีหมู่ได้อ่ะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับข้อดีเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาทางฝั่งของข้อเสียกันบ้างดีกว่าสำหรับข้อเสียอนาซาเนี่ยอ่าต้องมองว่าแทบจะไม่ค่อยมีเลยเลยดีกว่านะสำหรับตัวอนาซาข้อเสียของอนาซาผมมองว่าถ้าจะมองจริงๆเราก็ควรมองทางฝั่งของตัว damage เนาะที่มันออกดูค่อนข้างที่จะน้อยไปหน่อยอ่านี่ก็ต้องเข้าใจด้วยเนาะเพราะว่าตัวละครที่แม่งแปะธาตุได้เวอร์ขนาดนี้ถ้าเอา damage จัดจ้านนี่ก็มันเป็นคงเป็นตัวที่อะไรเดี๋ยวว่า <laughs> ไม่ต้องเล่นตัวอื่นแล้วเล่นแค่อนาซาก็พอแม่งตัวแม่งเวอร์จัดอะ <laughs> อ่ะเอาว่าข้อเสียของอนาซามีแค่นี้จริงๆอ่ะผมไม่สามารถหาข้อเสียอย่างอื่นได้แล้วถ้ามองว่าข้อเสียเรื่องเป็น ulti นี่ผมก็มองว่ามันก็เป็นหนึ่งข้อเสียไหมมันก็ผมไม่ได้มองว่าเป็นข้อเสียนะคือ ulti ของเขาเนี่ยคือเป็นจุดขายของตัวนาซาอยู่ในระดับหนึ่งเพราะว่าเขาสามารถแปะธาตุได้ทั้งทีมเลย อ่ะข้อเสียมันก็อันนี้ผมไม่นับเป็นข้อเสียแล้วกันนะสำหรับตัว ulti ของอนาซาเพราะว่าตัวอนาซาเนี่ยเขามีความสามารถที่ว่า ulti ของเขาเนี่ยถ้ามันติดสถานะระเหิดเนี่ยตัวทางฝั่งของอนาซาเนี่ยจะทำการโจมตีต่อเนื่องด้วยนะอ่าเอาว่าก็เป็นประมาณนี้ คือมองว่ามันก็เป็นการช่วยเก็บเกรด ulti ได้ระดับหนึ่งก็แล้วกันเนาะสำหรับตัวอนาซาอ่ะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้ โดยรวมแล้วก็เป็นหนึ่งตัวละครที่คุ้มราคาที่เราจะเสียเพชรนะตัวนาซาเนี่ย โดยรวมแล้วก็เป็นตัวละครที่ดีอยู่ในระดับหนึ่งอ่าเอาว่าต้องพูดว่าดีมากๆเลยก็แล้วกัน เพราะว่าเป็นตัวละครที่ แม่งเล่นแปะธาตุได้ครบได้ทุกธาตุเลยโคตรจะเวอร์เลยสำหรับตัวนาซาเนาะอ่ะแต่เราก็ต้องมองว่าตัวนาซา damage มันไม่ได้จัดจ้านหวือหวาแบบว่าตีเป็นล้านตีเป็นแบบว่าสองล้านอะไรประมาณเนี้ยก็ต้องเข้าใจหน่อยเนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้สำหรับตัวนาซาที่ผมจะมาคอมเมนต์ทั้งหมดเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปหน้าตู้กาชาของ patch นี้กันเลยดีกว่าเนาะ อ่ะตอนนี้เราก็อยู่กันหน้าตู้กาชาของ patch ครึ่งหลังของตัวอนาซาแล้วอ่ะซึ่งตามอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นก็มีงบอยู่ประมาณนี้แหละ ซึ่งถ้าผมได้ก็ก็ได้โอเค <laughs> ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะสำหรับตัวอนาซาซึ่งผมก็ถามว่าอ่าจริงจังกับตัวนาซามากไหมก็นิดนึง <laughs> ก็มันเป็นตัวละครที่ไม่คุณภาพไรจริงๆซึ่งผมก็อยากได้มากๆเลยนะสำหรับตัวนาซา <laughs> แม่งตัวบ้าอะไรแปะธาตุได้หมดเนาะอ่ะว่าเราเริ่มตั้งแต่สิบ roll แรกเลยดีกว่าเนาะ ซึ่งถ้าผมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฮะ ซึ่งผมก็จะไม่อัดหลังไมค์แล้ว ผมก็จะพอเลย <laughs> อ่าว่าเก็บ roll เอาไว้เพื่อมันซึ่งตู้เฟสมันเก็บ roll ดอง roll ไว้ไม่ได้เลยว่ะเออว่าดองเพชรเอาไว้ตู้เฟสบ้างดีกว่าเนาะเออเอาว่าก็เป็นประมาณนี้แหละ อ่ะโอเค ซึ่งมายี่สิบ roll ไม่มา ก็ตามอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปแล้วก็จะมีเฟสแล้วก็พวกตัวละครจากเฟสอย่างเส้นอย่างเส้นก็ <laughs> อย่างเส้นก็มาอ่าอย่างเช่นตัวของเซเบอร์แล้วก็ตัวของอาร์เชอร์เนาะ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งคนที่ถามว่าดูเฟสไหมไม่ได้ดูเฟสนะแต่ผมเล่นเฟส <laughs> เมื่อก่อนนะเล่นเฟสแต่ตอนนี้ไม่ได้เล่นแล้วเนื่องจากเกมมันเกลือเกินไปกูเลยไม่เล่นนั่นเอง <laughs> อ่า เกลือไม่พอเพชรมันเสือกหายากอีกผมเลยนั่นแหละเลิกเล่นเฟส ก็นั่นแหละก็อย่างน้อยก็มาผลในเกมนี้ยังดี อ่า ก็ต้องรอดูว่าเอฟเฟกต์แล้วก็อะไรต่างๆแล้วก็ detail skill อะไรต่างๆของตัว Archer แล้วก็ตัว Saber เนี่ยเขาเป็นยังไงกันแน่เนาะ ก็อย่างที่เราเห็นไปเนาะตัว Archer เขาจะเป็นตัวละครล่าสังหารควอนตัมเป็นผู้ชายคนแรกที่เป็นควอนตัมด้วยมั้งอ่า แล้วก็ตัวของ Saber ก็จะเป็นธาตุลมทำลายล้างเนาะอ่าเอาว่าก็เป็นประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้เพชรผมก็เริ่มเหลือน้อยลงเรื่อยๆแล้ว เอ้ย มาว่ะ ขอดีๆ ขอดีๆ ขอละ แต่ตู้นี้ฉันหลุดเรท ฉันไม่เปิดแล้วนะ <laughs> โอ้ my gosh ขอดีๆ ขอปัญญา แต่ไม่เอา <laughs> ขอปัญญาแต่แต่ไม่เอา เออ <laughs> ขอปัญญา ดีแล้ว ดีแล้วที่แม่งไม่หลุดฮิมิโกะ <laughs> ถ้าแม่งหลุดฮิมิโกะมานะ แม่งสี่สามละฮิมิโกะ อ่าโอเคเอาว่าก็เป็นประมาณนี้ประจำตัวไม่เปิดแล้วกัน อ่ะเอาว่าก็เป็นอีกหนึ่ง patch ช่วงท้ายของ สามสิบสอง ที่จบได้สวยงามอยู่พอสมควรเนาะ อ่ะเอาเป็นว่าก็เป็นประมาณนี้หลังจากนี้ก็คงไม่ได้เปิดแล้วถามว่าฮันยาเซียกับไซเฟอร์จะเปิดไหมเอ่อขอดูก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าก็ต้องเก็บเพชรไปเพื่อตู้เฟสด้วยแหละ <laughs> อ่ะเอาว่าคลิปทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับการรีวิวทั้งหมด แล้วก็การพาทัวร์ skill play อะไรทั้งหมดเนาะซึ่งก็บอกตรงๆเลยในคลิปนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่สั้นๆ ไม่มีอะไรมากเนาะที่มันยาวๆก็อาจจะเป็นช่วงต้นคลิปที่ผมพูดไปเยอะนิดหน่อยก็ก็ตามที่ผมพูดเนาะก็มีการปรับเปลี่ยนตารางการอัดคลิปตัดต่ออะไรนิดหน่อย เพื่อที่ผมได้พักผ่อนแล้วก็สบายใจเบาสมองด้วยเนาะอ่ะเอาว่าคลิปทั้งหมดก็เป็นประมาณนี้อ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับตัวผมในคลิปต่อไปอ่ะถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยกดแชร์ด้วยเพื่อที่ทำให้ทุกคนรู้จักช่องนี้ของผมกันอีกมากขึ้นนะเนาะอ่ะไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าเนาะ See ya โอเคถือว่า ending สวย